الحمد لله الذي أرسل ره أرسل رسوله بالهدى واختار الإسلام دينا ونصره نصرا عزيزا وفتح له فتحا مبينا وسلط الله على من ترك الدين شرا كبيرا وعذابا مهينا. لا إله إلا الله وحده يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وأشهد أن لا إله إلا الله المنتقم ممن يسعى في الأرض بالفساد. وأشهد أن محمدا رسول الله الداعي إلى سبيل الرشاد. اللهم صل وسلم على محمد صاحب الحوض الكوثر والشفاعة العظمى يوم التناد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته لعلكم تفلحون. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الصبر ضياء أو كما قال. พี่น้องที่ศรัทธา อีหม่าน ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทั้งหลาย ขอให้เราท่านทั้งหลายนั้นจงยำเกรงต่ออัลเลาะห์ ทั้งในที่ลับและก็ที่แจ้ง สิ่งต่างๆเหล่านี้คือเสบียงที่ดีเลิศที่สุด ขอให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้ยึดมั่น ยืนหยัดแบบอย่างที่ดีงาม ตามหลักการของศาสนา ด้วยกับตามการตามในสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือสิ่งที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายเป็นประชาชาติที่ดีเลิศที่สุด เราขอให้เราท่านทั้งหลายนั้น ได้จงเชื่อมโยง เครือญาติของเราให้อภัยสร้างความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันที่ดีเกิดขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นพุทธะเป็นหลักฐานให้กับเราในวันกิยามะห์ พี่น้องที่ศรัทธาอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทั้งหลาย วันนี้เป้าหมายที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้น ให้เราได้มีชีวิตอยู่ ได้มีลมหายใจในทุกๆวัน เพื่อเราท่านทั้งหลายนั้นได้ ศิโรราบต่ออัลลอฮ์ ได้สักการะต่อพระองค์ ดำรัสหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงบอกกับเราท่านทั้งหลาย ว่ามาคอละกตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน อัลลอฮ์ไม่ส่งจินและก็มนุษย์มาเว้นแต่ ให้เราท่านทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่สักการะต่ออัลลอฮ์ตะอาลา ให้การเป็นเอกภาพต่อพระองค์ พี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทั้งหลาย ในสังคมปัจจุบันเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้น สิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้รับทราบได้รู้ ในเชิงประจักษ์ทางสายตา ได้รับรู้ถึงความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น สิ่งนี้ที่จะหลีกหนีไม่ได้เลยนั่นก็คือคำว่าบาละหรือภัยพิบัติ การทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนหนึ่งของคำว่าบาละ สิ่งที่นักวิชาการ ได้บอกกับเราท่านทั้งหลายนั่นก็คืออันอิมติฮาน วันอิคติบาร มันเป็นเครื่องทดสอบกับเรามันเป็นการทดลองกับเรา มายะบะตะลียัลลอฮุอิบาดะฮูมินค็อยรินเอาชัรริน นี่คือส่วนหนึ่งของคำนิยามของคำว่าบาละ ความหมายคือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทรงทดสอบกับเราไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม สิ่งต่อมาที่เราท่านทั้งหลายต้องให้ความเข้าใจอีกนิดหนึ่งก็คือคำว่ามุซีบะห์ คำว่ามุซีบะห์ สิ่งหนึ่งที่นักวิชาการให้ความหมายส่วนหนึ่งก็คือ กุลลุมายุซีบุลอินซานมินชัรรินเอาดะร เพราะนั้นคำว่ามุซีบะห์คือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา สิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่เสียหายหรือเกิดความยากลำบากกับเราเพราะนั้นคำว่าบาละกับมุซีบะห์ต่างกัน มันเป็นเครื่องทดสอบเหมือนกันแต่คำว่าบาละ หรือการทดสอบที่เราได้ยินกันบ่อย มันคือสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเราทดสอบเรา ไม่ว่าเราจะสุขสบายหรือมีทุกข์ก็ตามเรียกว่าบาละ เพราะฉะนั้นคนที่มีทรัพย์สินเยอะก็ถูกทดสอบเช่นเดียวกัน เขาถูกทดสอบบนความสบายนั่นเป็นบาละเหมือนกัน แต่คำว่ามุซีบะห์ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเกิดความเสียหายกับตัวของคนคนหนึ่ง และเกิดความยากลำบากที่เกิดขึ้น แต่ทั้งสองสิ่งนี้ มีพื้นฐานมีหลักการที่อิสลามนั้นได้วางกรอบกับเราท่านทั้งหลายเอาไว้ เพราะในอายะกุรอานอายะหนึ่งจึงบอกกับเราท่านทั้งหลาย ในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวกับเราว่าวะลานะบลูวันนะกุมบิชัยอิม มินัลคอฟิวัลญูอวะนักซิมมินัลอัมวาล วัลอันฟุซิวัสซะมารอตวะบัชชิริศซอบิรีน อายะนี้กำลังบอกถึงมิติของเราเป็นการเตือนใจกับเราท่านทั้งหลายวันนี้อัลลอฮ์จะทดสอบเราห้าอย่าง ชีวิตทั้งชีวิตเราต้องเจอ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนก็แล้วแต่ บางคนจะเจอช่วงเวลาหนุ่มก็มี บางคนช่วงเวลาอายุเยอะก็มี สิ่งที่เราตะอาลาทดสอบกับเราหนึ่ง ความกลัว นี่คือสิ่งที่หลีกไม่ได้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย วันนี้เราก็เจอกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ กลัวศัตรูกลัวอะไรก็แล้วแต่ นี่คือการทดสอบหนึ่งที่อัลลอฮ์จะให้เกิดขึ้นกับเราสองการทดสอบที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือวันยั่ว ความหิว ความอดอยากแร้งแค้น หาเช้ากินกลางวันหาเช้ากินค่ำนี่คือความหิวกระหายเป็นบาลาเป็นการทดสอบของอัลลอฮ์ทั้งสิ้น สาม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวะนักซิมมินันอัมวาล วันนี้เงินทองมันบกพร่อง มันเสียหาย มันถูกริดรอน นี่คือหนึ่งในบททดสอบที่ดีเลิศที่สุดที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้กับเรา ประการที่สี่ วัลอันฟุส ชีวิต วันนี้การเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้น ความตายเครือญาติของเราการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือความตาย และข้อสุดท้ายก็คือ วัสซามารอด อาชีพการงาน พืชสวนไร่นา สิ่งธุรกิจธุรกรรมที่เรากำลังกระทำอยู่เกิดความเสียหายเพราะนั้นบริบทนี้นักวิชาการบอกห้าอย่าง ในอายะกุรอานอัลเลาะห์ตะอาลาทดสอบกับเรา วันนี้อัลเลาะห์ตะอาลากำลังดูกับเราท่านทั้งหลาย สุดท้ายในอายะที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกก็คือว่าบัชชิริสซอบิรินอัลเลาะห์บอกว่า วันนี้ข่าวดีจะเกิดขึ้นกับคนที่อดทน พี่น้องที่มีเกียรติต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า วันนี้เราจะเห็นว่าเหตุการณ์ในปัจจุบันที่เกิดขึ้น มันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะสะท้อนให้กับเราท่านทั้งหลายได้เป็นอย่างดีว่าวันนี้เมื่อภัยบาละหรือมุซีบะห์ เพราะมันเป็นมุซีบะห์มันมีแต่ความเสียหายมีแต่การสูญเสีย สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลายเกิดขึ้นกับเครือญาติของเราท่านทั้งหลาย สิ่งหนึ่งที่นักวิชาการบอกสิ่งหนึ่งที่เรามารยาทที่สำคัญที่สุดที่อิสลามบอกเอาไว้หนึ่ง เราต้องกล่าวคำว่าอินนาลิลละห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน คำนี้ขาดไม่ได้พี่น้อง ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งแค่เล็กน้อยก็ตาม ครั้งหนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กำลังช่วยภรรยาก็คือท่านหญิงไอชาเนี่ยเย็บผ้า พอเย็บผ้าแล้วเข็มมันก็ทิ่มมือ นบีอุทานคำว่าอินนาลิลละห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ไอชาถามกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่านี่มันเป็นมุซีบะห์ที่ยิ่งใหญ่มันเป็นภัยพิบัติความเสียหายกันนั้นหรือ นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใช่ เพราะแม้ว่าจะเป็นแค่เข็มทิ่มก็ตามในมัฟฮูมหะดีษของท่านอิหม่ามบุคอรีมุสลิมที่บอกว่าวันนี้เพียงแค่เข็มเข็มทิ่มมันก็ตามมันก็ถือว่าเป็นมุซีบะห์แล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะหนึ่งเมื่อเกิดภัยพิบัติเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นอัลลอฮ์ทดสอบเราสิ่งแรกที่เราต้องพูดเลยก็คืออินนาลิลละฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน วันนี้เราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ และกรรมสิทธิ์ของเราทั้งหมดในการใช้ชีวิตของเราต้องกลับคืนสู่พระองค์ เราจะฟูมฟายและโวยวายไม่ได้ มารยาทข้อที่สองวันนี้ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับเรา กับเครือญาติของเรา ประการที่สองก็คืออัสซับรุการอดทน คำนี้เราได้ยินกันบ่อยทั้งชีวิตของเราพี่น้อง เพราะฉะนั้นการอดทน อิหม่ามกอซาลีบอกไว้ในตำราของท่าน เขาบอกการอดทนที่เลิศที่สุด คือการอดทนที่เราไม่สามารถที่จะยับยั้งและบังคับมันได้ ไม่ว่าช่วงเริ่มต้นช่วงกลางหรือช่วงท้ายของมัน วันนี้เราจะเห็นพี่น้องของเราได้รับภัยพิบัติแบบนี้แหละ เราไม่สามารถที่จะ ป้องกันมันได้ให้มันเกิดขึ้น ในช่วงเริ่มต้นก็ป้องไม่ได้ ช่วงกลางก็ทำไม่ได้ พอช่วงท้ายก็ทำไม่ได้อีก เราต้องยอมรับการกระทำนั้นเกิดขึ้นเสมอเพราะนั้นการอดทนจึงเป็นสิ่งที่สวยงาม หะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสุดยอดที่เราเรียกว่าอดทนที่นบีต้องการจากเรา อินนัสซับรฟะอินอินอินนามัสซับรุ อินดาซิดมะตินอูลาเพราะในการอดทนที่เลิศที่สุดคือเมื่อภัยพิบัติเกิดขึ้นกับเรา ช่วงเริ่มและเราอดทนเลย นั่นคือสุดยอดเลยของการอดทน อันนี้ไม่มีอะไรที่จะมาเทียบเคียงแล้วบางหะดีษบอกว่า เมื่อเขาอดทนแล้วเนี่ยจนกระทั่งสิ้นสุดภาระของเขาอัลลอฮ์จะทำให้ผลบุญนั้นมันกลับคืนมาไม่ขาดสายเลย เพราะในวันนี้เราเจออะไรก็แล้วแต่เป็นข้อคิดกับเรา เจอปุ๊บถ้าอดทนได้เลย ไม่ฟูมฟายไม่โวยวาย นี่คือสุดยอดแล้วที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกมันเป็นบรรทัดฐานหนึ่ง เป็นองค์ความรู้ที่เราต้องเอาไปปรับใช้ การอดทนจึงเป็นสิ่งที่ดีเลิศที่สุดหลักข้อที่สอง หลักข้อที่สาม สิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย สิ่งที่เมื่อ ภัยพิบัติเกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลายประการที่สามก็คือ เราจะต้อง ไม่ฟูมฟายและก็ไม่โวยวาย ไม่ตำหนิต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งใดที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นให้กับเราเราจงอดทนกับมัน ไม่ตำหนิ นี่คือความดีที่เกิดขึ้น อัลลอฮฺตะอาลาจะให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นอย่างผลบุญอย่างไม่ขาดสายเลย เพราะนั้นมีหะดีษบทหนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าเอาไว้เป็นหะดีษกุดซี ที่ครั้งหนึ่งนบีอัลเลาะห์ตะอาลาได้ตรัสกับท่านนบีว่าอิซาอิบตะไลตุ อับดีบิบะลาอิน เมื่อคราหนึ่งคราใดที่ฉันทดสอบ ภัยพิบัติหนึ่งบาละหนึ่งกับบ่าวของฉัน ฟะซอบรอเขานั้นอดทน วะลัม ยัชกุนีอิลาอาวาดิฮิ เวลาใครมีใครมาเยี่ยมเขามาหาเขาเขาไม่เคยบ่นเรื่องนั้นกับคน ที่เขาเรียกว่าบ่นอัลลอฮ์กับคนเลย อัลลอฮ์ทดสอบฉันหนักเหลือเกิน ไม่น่าทำกับฉันเลยน่าไปโดนกับคนนู้นคนนี้นี่คือการบ่น เรื่องที่ตุฮันให้กับเรา เขาบอกใครที่ทรงอดทนได้ไม่ปิปากพูดเลยอดทน สิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้ก็คืออัลลอฮ์ตะอาลาจะเปลี่ยนเลือดเนื้อไม่ดีไปสู่สิ่งที่ดีงาม คาใดที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นวะอิบรอตุฮู อิบรอตุฮู ซัมบัล ละฮู ลาซัมบัลละ เมื่อเขาหายเขาเสร็จจากภัยพิบัติจากการเจ็บไข้ได้ป่วยเขาจะ อยู่ในสภาพของคนที่ไร้บาป และคาใดที่อัลเลาะห์ตะอาลาทำให้เขาเสียชีวิตเขาจะกลับไปหากับพระองค์ในสภาพที่พระองค์ทรงเมตตากับเขา เพราะฉะนั้นมารยาทข้อที่สามก็คือ เราต้องไม่ บ่น ไม่ฟูมฟาย นะไม่ท้อแท้ในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับเรา หลักข้อต่อมาประการที่สี่ก็คือการขอดุอา การนอบน้อมสิ่งต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นการขอดุอานั้นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นอาวุธที่ดีเลิศที่สุดสำหรับเรา วันนี้พี่น้องของเราได้รับ ภัยธรรมชาติที่เราเรียกแบบนั้นและมันเกิดขึ้นกับเรากับเขา สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เราต้องช่วยหนึ่งคือการขอดุอาให้กับเขานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีดุอาเหมือนกันนบีขอดุอาว่าขอให้อัลลอฮฺตะอาลานั้น อัลลอฮุมะอัจิรนีฟีมุซีบะตีอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงอภัยให้ผลบุญกับฉัน ในสิ่งที่พระองค์นั้นได้ทรงทดสอบกับฉัน วะอัคลิฟลี ค็อยรอมมินฮาขออัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงปรับเปลี่ยนสิ่งที่พระองค์ให้การทดสอบเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้น ข้อต่อมาข้อที่ห้า สิ่งหนึ่งที่จะทำให้การทดสอบนั้นเกิดขึ้นและเป็นสิ่งที่ดีได้ คือเราจะต้องมองว่าในการทดสอบมันมีความเมตตาอยู่อัลเลาะห์ตะอาลาจะอภัยโทษให้กับเราบาปของเรา รับการอามานที่ดีของเราและข้อสุดท้ายพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายคือการที่เราจะต้องใคร่ครวญ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น วันนี้อะไรเกิดขึ้น ภัยพิบัติธรรมชาติเกิดขึ้น มันมีมิติของผู้ศรัทธาไม่กี่ข้อเท่านั้นเอง วันนี้เพชรที่หนึ่งที่ใดมีฟิตนะห์มากอัลเลาะห์ตะอาลาจะล้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ และคนที่ดีก็โดนด้วย วันนี้สิ่งต่างๆนี้เป็นข้อคิดกับเรากลับมามองตัวของเราท่านทั้งหลายว่าถึงเวลาหรือยัง ที่เราจะทำให้เรานั้นอยู่ในมิติหนึ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาพอใจ สุดท้ายพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย นะครับก็ขอดุอา นะครับให้ ผู้ประสบภัยที่เกิดขึ้นนะครับทั่วทุกที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ทางอยุธยา หรือพี่น้องของเราที่อยู่ ทางด้านต่างแดนต่างประเทศในปาเลสไตน์ก็ดีให้เขาได้รับความดีงามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับก็อยากจะฝากกับเราท่านทั้งหลายนะครับก็ช่วงสุดท้ายนะประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งในเรื่องของ งานถนนคนเดินของยอดมุสลิมบ้านปากลัดนะครับพรุ่งนี้ นะวันเสาร์และอาทิตย์ปิดครัวสองวันนะครับมาร่วมช่วยกันสนับสนุนเยาวชนในหมู่บ้านของเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเขานะครับเพราะว่าเยาวชนที่ดีวันนี้จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้นะครับในวันข้างหน้านะครับก็ขอดุอานะครับขอให้ทุกอย่างราบรื่นและง่ายดาย บารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนวัลมุสลิมัตมิกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله حمدا حامدين الشاكرين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة التائبين المخلصين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وإمام الأنبياء وخاتم المرسلين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أوصيكم أيها المؤمنون وإياي بتقوى الله العظيم وأحذركم وأحذر نفسي من بطش الله وغضبه وانتقامه واعلموا أن الله صلى على نبي نبيا قديما ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أذكروا الله أذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واستغفروه يغفركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.